สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Sek Food ค่ะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมไข่ปลาฟักทอง แล้วก็ขนมไข่ปลาเผือกค่ะทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ แป้งเหนียวนุ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราใช้เป็นเผือกนึ่งแล้วก็ฟักทองนึ่งค่ะ อย่างละ100 กรัมนะคะ แล้วก็นำมาบดให้ละเอียดค่ะ พอเราบดละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป 80 กรัม แป้งข้าวเจ้า 20 กรัม นวดแป้งนะคะด้วยกะทิค่ะ ค่อยๆทยอยใส่กะทิลงไปแล้วก็นวดแป้งให้เนียนเข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นเราก็จะนวดแป้งนะคะ จนกว่าเนียนเข้ากันได้ดี โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ แป้งของเราก็ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปมาทำตัวฟักทองนะคะ เราใช้ฟักทองค่ะ 100 กรัมบดให้ละเอียดค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียว 80 กรัม แป้งข้าวเจ้า 20 กรัม น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ นวดแป้งด้วยกะทิค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้ เดี๋ยวเราก็พักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำน้ำเชื่อมนะคะ ใช้น้ำตาลทราย 350 กรัม ตามด้วยน้ำเปล่า 800 ml ใบเตยมัดค่ะ 3-4 ใบ จากนั้นนะคะ เราก็จะเชื่อมน้ำเชื่อมของเรานะคะ ให้งวดค่ะ ในช่วงที่เรารอน้ำเชื่อมของเรางวดนะคะ เราก็จะทำการปั้นแป้งค่ะ เราก็จะคลึงแป้งเป็นเส้นๆแบบนี้ แล้วก็เอามาประกบกันแบบนี้นะคะ เป็นรูปไข่ปลาแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะทำไข่ปลานะคะ แบบเล็กหรือแบบใหญ่ก็ได้นะคะ ตามชอบแล้วก็ตามสะดวกของเราเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีมะพร้าวทึนทึกที่นึ่งแล้วนะคะ นึ่งให้ร้อนแล้วประมาณ 5 นาที โรยเกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ประมาณสักเศษ1/8ช้อนชานะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ อันนี้เราก็ไว้สำหรับคลุกขนมนะคะ พอน้ำเชื่อมของเราเริ่มงวดแล้ว จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ไข่ปลาที่เราปั้นไว้นะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ เราก็จะหลีเป็นไฟอ่อนก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะปรับเป็นไฟกลางค่ะ เราก็จะเชื่อมนะคะ ไข่ปลาของเรานะคะ ให้แป้งสุกค่ะ สังเกตดูง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดว่าแป้งสุกนะคะ แป้งของเราก็จะพองประมาณนี้ค่ะ ลอยน้ำขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็ตักขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำเชื่อมนะคะ แล้วเราก็วางไว้กับตัวที่มะพร้าวที่เราคลุกกับเกลือไว้ค่ะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปใส่จานแล้วก็ไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมไข่ปลาฟักทอง ขนมไข่ปลาเผือกค่ะ ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ แป้งเหนียวนุ่มแล้วก็หวานกำลังพอดีค่ะ ทำกินเองก็ง่าย ทำขายก็ดีนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเสกฟู้ดด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ